ได้รับแล้วนะครับผมสิ่งที่รอคอยนะครับผมที่รอคอยมานานทุ่มเทด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกวินาทีที่การรับชมนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ได้มีโอกาสผ่านมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็อยากฝากขอบคุณถึงพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจนะครับรวมทั้งพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้ทำช่องและก็พี่น้องที่ทำช่อง YouTube ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้กันเสมอมานะครับขอบคุณมากๆทุกน้ำจิตน้ำใจทุกการติดตามจริงๆนะครับผมซาบซึ้งน้ำจิตน้ำใจทุกคนที่มีให้กันนะครับได้รับเรียบร้อยนะครับผม สิ่งที่รอคอยนะครับผม สำหรับพี่น้องที่ทำช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆชาวทำช่อง YouTube และที่ไม่ได้ทำช่องนะครับที่เป็นแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจผม เสมอมานะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม วันนี้ก็ฝาก มาบอกข่าวดีนะครับผม เพิ่งได้รับเมื่อคืนนี้เองครับผมกลับจากที่ทำงานไปเปิดตู้ไปรษณีย์ตอนเกือบ5 ทุ่มแล้วครับเกือบ4 ทุ่ม ที่จริงผมก็ได้รับข้อความตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับศุกร์วันที่น่าจะเป็นวันที่16นะครับผม ได้รับอีเมลยืนยันมาว่าได้ส่งAdSense นะครับ Google Adsense นะครับผม ไปรษณีย์เพิ่งมาส่งที่ตู้ไปรษณีย์เพิ่งเปิดดูเพิ่งเห็นเมื่อตอนเย็นตอนค่ำเมื่อ วานนะครับผมวันนี้ก็วันเสาร์เป็นเวลาพักเที่ยงนะครับผมออกมาหน้าโรงงานนะครับ เพราะว่าข้างในมัน สภาพสิ่งแวดล้อมไม่ให้ครับก็เลยออกมาทำคลิปขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามนะครับผมทุกวินาทีมีความหมายต่อช่องมากๆนะครับผมทุกการติดตามนะครับขอบคุณนะครับซาบซึ้งน้ำจิตน้ำใจพี่ๆน้องๆที่มีให้กันเสมอมาจริงๆนะครับผม ก็ให้กำลังใจกันนะครับผมกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ทุกคนก็ต้องผ่านความเหนื่อยยากลำบากนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกบ้านทุกช่องนะครับผมที่กำลังทำช่องอยู่แม้ว่าจะอยู่ในขั้นตอนไหนขั้นตอนแรกที่ว่าต้องการ ยังขาดทรัพยากรอยู่เยอะนะครับยังขาดผู้ติดตามแล้วก็ยังขาด ชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมงนะครับก็สู้ๆกันไปตามสเต็ปนะครับผมบางท่านบางคนก็กำลัง ทำเวลาเก็บเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อรอ Google Adsense บางคนก็ได้รับ รายได้จากตรงนี้แล้วนะครับผม เองก็ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจที่น้องๆที่มีให้นะครับพี่ๆน้องๆที่มีให้ที่ผมได้เร็วนิดนึงก็เพราะว่ามีส่วนจาก Super Chat นะครับผม Super Chat Super Sticker ตามรายชื่อช่องที่ช่วยผมมานะครับ ตรงนี้เพราะว่าเห็นความเหนื่อยยากลำบาก เราก็ให้น้ำจิตน้ำใจขอบคุณน้ำใจที่ หยิบยื่นให้นะครับผม ทุกบ้านทุกช่องที่หยิบยื่นให้นะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผม ก็เหนื่อยยากกันธรรมดานะครับ ก็ผู้คนก็มีขีดจำกัดในการทำช่องนะครับผมว่าเพราะว่า ภาระหน้าที่การงานทุกคนก็มีนะครับเวลาและการทุ่มเทก็อาจจะต่างกันบ้างนะครับก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม ครับเป็นกำลังใจให้กันครับยาวๆครับผม ครับสู้ๆนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมหมั่นลงคลิปให้สม่ำเสมอนะครับ ก็ คลิปก็มีส่วนช่วยเราได้นะครับตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดก็เราต้องการเวลาบางครั้งช่องเราไม่มีผู้ติดตามเยอะแล้วก็ไม่มีผู้รับชมอยู่คลิปเราไม่ปังเราก็ต้องอาศัยตรงนั้นช่วยนะครับผมเพื่อจะได้ผ่าน 4,000 ชั่วโมงไวๆนะครับ ก็ลำบากกันทุกคนทุกบ้านทุกช่องนะครับผมแล้วแต่เหตุผลภาระหน้าที่ความจำเป็นของแต่ละช่องนะครับผมแต่ไม่อยากให้ว่าต้องท้อถอยนะครับเราท้อได้บางครั้งเราเหนื่อยเราท้อเข้าใจนะครับ ผมเองก็ โดนสารพัด ความเหน็ดความเหนื่อยเพราะก็ต้องทำงานเลิกงานก็ดึกนะครับผมหาเวลาที่ทำคลิปก็ยังลำบากนะครับเพราะห้องพักก็ไม่เป็นส่วนตัวนะครับอยู่กันแบบหลายคนนะครับเป็น10แล้วก็เวลาเราจะทำคลิปนั่งคุยนั่งพูดอย่างนี้ก็ทำไม่ได้นะครับที่จริงเราก็อยากนำเสนอคอนเทนต์ที่เรามีไอเดียอะไรที่อยากจะนำเสนออยากจะคุยอยู่แต่ ด้วยสภาวะสิ่งแวดล้อมเราไม่เอื้ออำนวยนะครับผม ก็ให้กำลังใจทุกบ้านทุกช่องนะครับคิดค้นคอนเทนต์ตัวเองดึงตัวเองออกมาเพื่อนำเสนอเพื่อจะได้มีคนติดตามเยอะๆนะครับผมเพื่อจะได้มี FC จากภายนอกที่ไม่ได้ทำช่องก็กดติดตามเราด้วยให้กำลังใจนะครับเห็นใจจริงๆเพราะเรามาจากคนที่โนเนมไม่มีคนรู้จักนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมกว่าจะได้ยอดผู้ติดตามถึงพันก็ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็กว่าจะได้ยอดชั่วโมงก็เหมือนกันนะครับผม ไม่เหมือนเน็ตไอดอลเขานะครับเหมือนคนที่มีชื่อเสียงอะไรมีคนติดตามมีแฟนคลับจากTikTok อยู่จากIG หรือว่า Facebook อะไรแบบนั้นเขามาเปิดช่องแป๊บเดียวก็แฟนคลับตึงเข้ามาทีเดียวก็ทำไม่กี่วันไม่กี่เดือนเขาก็ผ่านนะครับผมอย่างเรานะครับกว่าจะมีคนชมคลิปให้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม กว่าจะได้แต่ละวิวแต่ละวิวนะครับน่าเห็นใจนะครับสู้ๆกันทุกคนนะครับ เหนื่อยล้าก็พักผ่อนนะครับมีแรงก็สู้กันต่อนะครับอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับผม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นนะครับสำคัญที่สุดก็ตรงที่กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหมั่นไปเยี่ยมเยือนพี่ๆน้องๆเรานะครับหมั่นไปเยี่ยมเยือนเพื่อนๆอะไรปันมีให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับจับมือกันไว้นะครับผม อย่าเพิ่งปล่อยมือกันก็ช่วยๆผลักดันกันไปนะครับกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ ฝากถึงพี่ๆน้องๆที่ทำช่องใหม่ด้วยนะครับผม ครับ วันนี้คลิปนี้ผมก็มานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับอยากมาแค่ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น้ำจิตน้ำใจมีให้ผมเสมอมานะครับผมตอบคอมเมนต์อะไรจะช้าอะไรหรือว่าอาจจะไม่ได้ตอบผมก็ให้หัวใจไปก่อนแต่ผม ยอมรับว่าผมได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับได้อ่านได้เห็นทุกคอมเมนต์ว่าใครเข้ามาให้กำลังใจบ้างนะครับ การกลับไปบางครั้งผมเลิกจากงานก็ดึกครับกลับถึงห้องก็ 4-5 ทุ่มมันเหนื่อยบางครั้งก็หลับสลบถึงเช้านะครับผม ก็ ขออภัยในตรงนี้ด้วยนะครับ จะพยายาม หมั่นไปเยี่ยมเยือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้กำลังใจพี่ๆน้องๆเหมือนกันนะครับผม ก็แล้วแต่เวลาโอกาสนะครับผมจะยอมรับว่าจะไม่ทิ้งกันนะครับผมเราจะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับผมจับมือกันไว้นะครับเติบโตไปด้วยกันครับสู้ๆครับพี่ๆน้องๆทุกบ้านนะครับผมให้กำลังใจทุกบ้านนะครับ สู้ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม นะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่ผิดพลาดการ คลิปใหม่ๆมีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกการเยี่ยมเยือนนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะครับผม ซาบซึ้งครับน้ำจิตน้ำใจเรามีให้กันเสมอมานะครับ โอเคนะครับผม สู้ๆนะครับทุกบ้านครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ สิ่งนี้นะครับก็จะได้มาก็ น้ำจิตน้ำใจเพื่อนๆพี่น้องๆทุก การติดตามทุกการรับชมนะครับผมทุกวินาทีมีค่ามีความหมายต่อผมเสมอนะครับ ขอบคุณ จากใจจริงๆครับ สวัสดีครับผมขอบคุณมากๆนะครับ